ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นะครับ วันนี้นะพี่จิ๊บก็มาทำตาม quest ของน้องๆอีกแล้วนะครับ challenge อีกแล้วอ่ะน้องๆ โอ้โหทำไม่ทันและปวดหัวมากตอนนี้น้องๆแบบคอมเมนต์มาเยอะด้วยเยอะมากเลยนะครับ แล้วพี่จิ๊บแบบ ไล่ mod ไม่ทันว่ะ ขออภัยด้วยนะครับ ใครยังไม่พี่จิ๊บยังไม่ได้ลงก็ฝากฝากหน่อยนะครับ ฝากฝากย้ำเตือนกันหน่อยนะ เออนะครับผมปวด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 สมองมากตอนนี้นะครับ เออวันนี้พี่จิ๊บก็จะมาทำให้น้องทันธน พล ใช่ไหมธนพล ธนพลนุชนุชนุชบอยใช่ไหมอ่านผิดขออภัยนะครับห้าเจ็ดเก้าสี่หกนะธนพล ธนพลนุชบอยเปล่าเออนะ อ่านผิดขออภัยอีกรอบนะครับเขาบอกว่า เอ้ยเล่นนะบอยเอาผมขอโทษทีผมบังคับพี่พี่ทำให้ผมผิดหวังอีกแล้วนะ เออนะครับน้องเขามา จะบ้าตายผมจะบ้าตาย The Bell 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 นะครับน้องบอกโอ้ The Bell The Bell อย่างเดียวเลยนะน้องนะเออนะครับ ผมพรุ่งนี้วันโรงเรียนผมหยุดนะพี่ผมอยากให้พี่ทำอ่ะทำให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยนะครับพี่จิ๊บก็ เออเดี๋ยวพี่ทำให้นะน้องคนแบบว่าโอ้โห ถล่มทลายเหลือเกินครับ mod นั้น mod นี้นะเอาละโอเค The Bell ก็ The Bell จริงๆแล้ว The Bell พี่จิ๊บเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ครับเอ่อน่าจะเป็นของคุณเลมนะ The Bell นี่มาก่อนนะครับมาก่อน The Void นะเออนะครับ The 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 Bell นะครับแล้วก็อะไรนะ Void นะครับ Void Void ก็ลองไปดูก็ได้นะครับ Void มันก็เป็น chapter T ของ Evadare เนาะนี่ครับ chapter ที่ chapter ที่สามนะครับซึ่งก็เป็นของคุณเรมหรือคุณริมนะครับซึ่งเป็นคนที่ทำขึ้นมานะครับ The Bell นะครับเดี๋ยวเราลองไปเล่น The Bell กันดูครับว่าจะเป็นยังไงครับไปดูกันเด้อ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของ The Bell กันสักนิดหนึ่งนะ The Bell นะครับก็เป็น fan mod นะครับก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันกับ Incredibox หลักนะครับไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ So Far So Good นะ So Far So Good ก็เป็นผู้ก่อตั้งเนี่ยนะครับ Incredibox นะครับ เขาก็เป็นในฐานะแฟนคนหนึ่งนะคุณเรมนะครับในการที่สร้างนะครับตัว The Bell ขึ้นมานะครับ The Bell เนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาในธีมของเอ่องานเฉลิมฉลองนะครับน่าจะเกี่ยวกับ งานคริสต์มาสนะครับซึ่งถูกปล่อยออกมาเมื่อเดือนธันวานะครับวันที่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับน่าจะตรงกับคริสต์มาสพอดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่น่าจะเป็นช่วงนั้นแหละนะครับ โดยที่เอ่อ The Bell เนี่ยก็ถูกสร้างมาโดยคุณเรมนะครับ คุณเรมก็เคยมีข้อมูลแล้วนะครับ ใครอยากไปดูข้อมูลก็น่าจะดูในในตอน Voice มั้งนะครับพี่จิ๊บเคยทำประวัติของคุณเรมไว้นะครับเอ่อจริงๆคุณเรมเนี่ยก็เกิดปี สองพันสี่ นะ ตอนนี้ปีเท่าไหร่วะ สองพันยี่สิบสาม อายุแค่ สิบเก้า ยี่สิบ เองนะ แต่ก็เก่งมากเลยนะครับ เขาก็ทำทั้งแอนิเมชันทำทั้ง sound ด้วยนะนะครับ แล้วก็ทำ mod นี้ขึ้นมานะครับ โดยที่ mod เนี่ย เอ่อได้ปรับปรุงจากตัวอัลฟานะครับ ตัวอัลฟาก็คือตัวแรกสุดเลยนะครับ ตัวเป็นตัวแรกสุดของ Incredibox นะครับ ก็เอามาปรับนะครับ ปรับธีม ปรับชุด outfit ต่างๆนะครับทำให้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็มีการปรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ The Bell เนี่ย last receive update นะครับ มีการอัปเดตในวันที่ สาม นะครับ เดือนธันวาปี สองพันยี่สิบสอง นะ โดยที่ใส่โบนัส โบนัสเข้าไปนะครับ โบนัสก็จะมีแอนิเมชันนะครับ มีแอนิเมชันเนาะ เป็นเรื่องราวนะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ ปรับปรุงแอนิเมชันแล้วก็เอ่อเรื่องเสียงหรือ sound ต่างๆนะครับ เข้าไปด้วยนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลนะครับของ The Bell นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะพี่จิ๊บเล่นตัวเนี้ยมันเป็นเวอร์ชั่นอัปเดตแล้วนะครับ ส่วนใครอยากจะไปโหลด เอ่อโหลดข้อมูล โหลด mod โหลดเกมนะครับ ก็สามารถไปที่เอ่อ incredirems dot com นะครับ ซึ่งก็เป็นช่องทางติดต่อของคุณเรมนะ จะมีทั้ง mod ทั้ง Discord ทั้งช่อง YouTube ทุกอย่างนะครับ คุณเรมทำเว็บไซต์ไวเดอร์นะครับ ใครอยากไปโหลดนะครับ mod ของเธอนะ มีตั้งแต่ Voice XRUN นะครับ Evadare The Bells นะครับ และ mod ที่เธอทำนะ Galaxy Galaxy อะไรต่างๆ นะ เออ มีหมดเลยนะครับ ใครอยากไปลองโหลดเล่นดูก็ได้นะครับ ลองไปหาดูแล้วกันนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ Incredibox Christmas The Bell มันจะมี สองเวอร์ชันนะ แต่วันนี้พี่จิ๊บจะเล่นเวอร์ชันที่สองนะครับ เวอร์ชันที่สอง เวอร์ชันแรกคือเวอร์ชันที่ออกมาตอนแรกนะครับ แล้วก็เวอร์ชันที่สองก็อัปเดตนะครับ The Bell นะครับ ไปโหลดได้นะที่พี่จิ๊บแจ้งไว้นะครับ ไปโหลดได้นะครับ ของคุณเรมนะ เว็บไซต์มีนะครับ ไปโหลดมาเล่นได้นะปึ๊บ วันนี้เราจะเล่น The Bell นะครับ นี่ Special นะ เดี๋ยวลองจะลองดูนะครับ นี่ฮะ The Author Vision นะ เออ มันมี Sunrise กับ The Bell นะ โอเค เราเล่น The Bell นะครับ จัดไปฮะ โอเค The Bell The Bell มี ยี่สิบ เสียงเหมือนกันครับ ก็ เอ่อ สีฟ้า สีเขียวนะครับ สีน้ำตาลบอกว่า เออ แล้วก็สีแดงนะ เป็น mod Santa Claus Christmas เลยครับ เดี๋ยวลองดูนะ มันมี story ด้วยว่ะสอง story นะเนี่ย เอ่อ bonus locks complete the previous bonus first to unlock this one ต้อง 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 ต้องปลดล็อกอันนี้ก่อนหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราลองไล่ทีละตัวครับ เริ่มจากหมวกฟ้าก่อนนะ ไม่ใช่หมวกฟาง โอเค beat กลองธรรมดาฮะ อ่ะ ตัวที่สอง จัดไปเลย ให้เป็น เป็นอันนี้เหมือนกันนะ อันนี้เป็นเหมือน snare นะ เออนะ อ่ะ ตัวที่สาม ตัวที่สามครับ สองครับ อ่ะ นี่ครับ เสียงประมาณนี้นะ เออ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ แว่นตา มา เสียง beatbox ครับ เป็นเสียง beatbox ให้จังหวะนะ โอเค พวกแกออกไปให้หมด เอ่อ ตัวที่ห้าในเสียง beat นะครับ จะเป็น ปุ๊บ เสียงเหมือนเขาอยู่ในก้อนน้ำแข็งครับน้องๆ พยายามเคาะน้ำแข็งออกแต่ไม่ออกนี่จะตายเอาเนี่ย <laughs> โอเค ตัวที่หกสีเขียวว่ะ ฮึบ นี่ อยู่ใน story เหมือนกันนะ อืม เป็นเบสครับ เป็นเบส ตัวนี้เป็นเบส ตัวนี้กวางเรนเดียร์เปล่าวะ ใช่ เป็น bell ครับ เป็นเสียงกระดิ่งของกวางเรนเดียร์นะ อ่า ตัวนี้โอเค โอเค นี่ Incredibox ต้องแบบนี้ฮะ ปึ๊บ เสียงลมว่ะ อันนี้เสียง ambient เป็นเสียงบรรยากาศนะ เป็นลม หืม <laughs> มีเสียงเป่าสุดท้ายด้วยครับ เป็นเสียงลมเหมือนลมคล้ายๆ snow อะนะ เออ เป็นเสียงลมแบบหิมะอะไรเงี้ย ตัวถัดไป ฮะ เสียงเหมือนตีระฆังอะ ระฆังวัดหรือว่าเสียงมันนาฬิกาบิ๊กเบน นาฬิกาใหญ่ครับน้องๆ เออ ก็เจ๋งดีนะ โอเค ถัดไป ตัวสุดท้ายของแถวแรก เสียง beatbox ครับ เป็นเสียง box เสียงเป็นเสียงกล่องนะ ของขวัญนะครับ โอเค ตัวข้างล่างตัวที่หนึ่งครับ แถวที่สอง ปึ๊บ เฮ้ย ตัวนี้เสียงดี เฮ้ย ตัวนี้เสียงนี้พี่จิ๊บชอบว่ะ เป็นเสียง bell นะครับ เสียงเหมือนกระดิ่งอะ เสียงใสมาก เอ่อ น้ำแข็งอะ เออ ไม่ใช่เสียงกระดิ่ง เสียงน้ำแข็งอะ เสียงไอซ์นะครับ แท่งน้ำแข็งอะไรเงี้ย โอเค ถัดไปฮะ เฮ้ย ตรงนี้ก็เสียงดี เฮ้ย ผมชอบว่ะ เสียงแบบนี้ผมชอบว่ะ เขาทำเสียงสังเคราะห์ดีนะ พวกเนี้ย เอ่อ ถัดไปฮะ ตัวนี้ เอ่อ mod นี้จะบอกว่าเสียงเพลงมันค่อนข้างจะน่ารักนะเนี่ย เสียงเหมือนเทพเทพนะครับ มีไฟกระพริบอยู่ข้างบนด้วยนะ น่ารักว่ะ โอเค ถัดไปครับ พ่อหมวก สุดหล่อ หืม เครื่องเป่าอะแต่นึกนึกไม่ออกว่าเครื่องอะไร เออนะครับ ไม่กล้าฟันธงว่ะ ชอมโบนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค ถัดไป นี่ เออ เสียงคล้ายๆเหมือนคล้ายๆกับเสียงตัวตัวไหนตัวข้างหน้าเนี่ย เป็นเสียงเหมือนน้ำแข็งอะนะ กระดิ่งน้ำแข็ง ไอเบลส์นะครับ โอเค ถัดไปซานตาคลอสมาแล้วว่ะ อันนี้ vocal นะ เสียงร้องนะครับ นี่อยู่ใน story ด้วย เป็นซานตราผู้หญิงนะ เขียนคิ้วเขียนตาแดงเลยนะครับ ต่อถัดไป นี่ก็ซานต้าอีก อันนี้เสียงเหมือนเขาเรียกว่าประสานเสียงนะครับ เหมือนร้องในโบสถ์อะอ๋อ สมกับเป็นมอสแห่งคริสต์มาสจริงๆ
Here comes the white falling snow, where all the freeze comes down low, right all around the way downtown, enjoying Christmas with its sound.
Enjoy Christmas world is sound
Here comes the white falling snow, where all the freeze comes down
Here's Glide Christmas snow ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นเสียงเพลงอะไรนะ
right all around the way downtown,
อาจจะมีเป็นเพลงก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวพี่จิ๊บเอาเนื้อมาใส่นะครับ เขาพูด
enjoying Christmas with its sound.
ถึงเรื่อง การฉลองคริสต์มาสในเมืองนะครับ
Here comes the white falling snow, where
มา มาฉลองกันนะครับ เออ ก็น่ารักดีว่ะ vocal ดีนะอันเนี้ย เป็นเพลงที่อบอุ่นครับ บอกเลยนะ หลังจากฟังเพลงแบบโหดๆมาหลายเพลงนะครับ เราต้องฟังเพลงแบบนี้เพื่อรักษาจิตใจของเรานะครับ ที่มันถูกทำลายไปจากน้องๆหลายๆคนนะที่เอาเพลงโหดๆมาให้พี่จิ๊บฟังนะ เอาเพลงดีๆมาให้ฟังมั้งเหอะอ้าวมา เฮ้ยเสียงซันตาคลอสหัวเราะโอ้โห Merry Christmas โอ้นี่ เอ็ม วี พี ของพี่จิ๊บแล้วตัวนี้ <laughs> Merry Christmas น้องๆ ถึงจะไม่ถึงเวลาของคริสต์มาสแต่ฉันขอแค่ Merry Christmas ก่อน อ่า เท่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 โอเค เดี๋ยวเรามาทำ story กันครับ อ่ะ เริ่มจาก beat ฮะ อ่ะ แล้วก็เขียวใช่ไหม อ่า แล้วก็นี่ เฮ้ย เสียงดีอะน้องๆ เฮ้ย ชอบ นี่ โคตรดีอะ มอดเนี่ยบอกเลย ดีงามต่อจิตใจครับ ฟังแล้วแบบรู้สึกโลกสวยขึ้นมาทันทีเลยว่ะ อ่ะ ลองดู story กันหน่อยฮะ มา เจ็ดโมงเช้า ฉันตื่นนอนขึ้นมา พร้อมด้วยลูกตาแดง หึ อะไรไฟอะไรอะ มีไฟส่องออกมา โอ้ ไม่ใช่ แสง นี่มันแสงยามเช้า ของหิมะนี่นะ วันคริสต์มาสเริ่มแล้ว โฮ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  ของขวัญเต็มไปหมดเลย โย่ มาแล้วจ้า วันนี้ฉันต้องได้ของขวัญ เย้ เฮ้ย นั่นมัน อ่า นี่ครับ โบนัส Unlocks นะครับ มาแล้วนะ Find the right sound combo to discover discover the next video นะครับ Got it เออว่ะ โอเค อ๋อ โอเค ตอนนี้เราใส่ไปสองแล้ว ฉันจะเอาออกให้หมดเลยได้ไหม เฮ้ย ออกไงวะ ออกทีละตัว <laughs> ไม่เป็น ไม่เป็น กดอย่างนี้ อ่า นี่ไง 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 Find the right video ครับ หนึ่ง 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 โอเค อ่ะ เดี๋ยวนะ ขอจำก่อน โอเค ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่ อ่า แว่น แว่น โอเค หนึ่ง เอ่อ นี่ ใช่ไหม แล้วก็ตัวไหนวะ <laughs> บอกว่าจำได้ไงพวก นี่ แล้วก็แว่น อ่ะ มา ฉันพร้อม ฉันพร้อมรับของขวัญแล้ว เฮ้ย ดีอ่ะ West downtown Please come to where the snow Christmas เฮ้ย เพลงติดหูว่ะน้องๆ โอ้โห พี่จิ๊บชอบเลย อ่ะ ลองดูครับ Story Enjoy the Christmas where the sound โอเค นี่ไง เจ้าหมอนี่ ไอ้ยา นี่ไง นี่มันของขวัญที่ฉันควรจะได้ตั้งนานแล้ว โอ้ ขนมหวาน นี่ นี่ Feel the Christmas อืม This เฮ้ยดีว่ะน้องๆ ดีต่อใจสุดๆ บอกไปเลยครับว่า เออ เป็นเมื่อกี้เป็น story เกี่ยวกับของขวัญวันคริสต์มาสนะครับ ซึ่งพี่จิ๊บชอบมากว่ะ เออนะ หลังจากพี่จิ๊บโดนน้องๆทำลายโสตประสาทนะครับ เออคลิปนี้คือดีว่ะ แล้วเพลงมันฟังได้เรื่อยๆอ่ะ เออ จริงๆจริงอันนี้ชอบ อันนี้ชอบเลยสดเป็นการส่วนตัวครับ Merry Christmas นี่ นี่ นี่ไง เออเดี๋ยวเราฟังหรือลอง mix เองดิ เอ้ย ดีงามว่ะน้องๆ อยากตบมือให้อ่ะ เอ้ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ ฟังมากๆเริ่มร้องได้นะน้อง เออ ดีว่ะ ดีว่ะ ดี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 จริงดีจริงเออดีจริงนะน้องๆ เออ ขอ mix ขอ mix สักนิดนึงนะ ดีอ่ะ ใส่อันไหนไปก็ดีเอานี่แหละ สมกับเป็นคนที่ทำเพลงเป็นว่ะคุณเรม โอ้โห ตบมือให้จริงๆคุณเรม แล้วน้องๆคิดดูครับว่า ไอเนี่ยมันออกมาก่อนเนาะ Evadare เนาะ คือคือเป็นโลกสวยก่อนนะครับ แล้วถึงไปหนักอ่ะ เออนะ หลังจากนั้นก็จะเป็น Evadare Chapter หนึ่ง XRUN แล้วก็เป็น Boy นะครับสามอัน แต่ก่อนหน้านั้นก็คือ The Bells นี่คือคนละ feel เลยอ่ะ เออ นะครับ โอเค ขอบคุณมากเลยน้องอะไร โอ้โห ชื่อยาวเป็นกิโลเลยครับ <laughs> น้องเขาก็มาคอมเมนต์พี่จิ๊บบ่อยมากเลยนะ โอเค พี่จิ๊บชอบว่ะอันเนี้ย ฟังตอนเช้ารู้สึกดีมากเลยครับ ไม่ไม่ต้องหลอนแล้วนะ โอเค เอาละคลิปนี้ต้องไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับ mod นี้นะเบลนะครับ mod ฉลองคริสต์มาสนะครับเหมาะมากเลยนะครับผม คลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับ ลาไปพร้อมกับเพลงดีๆแบบนี้ฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยว mix ต่อเลย เฮ้ย เฮ้ยเอาไปเล่นได้นะน้อง เออ ดีจริงๆ โหลดไปเล่นด้วย แนะนำแนะนำอันนี้ mix ได้สนุก มาแล้วจ้า